สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับป้างแนทนะครับ วันนี้วันนี้เราจะมาทำอะไรกันเนาะ
เราก็จะไปกิน ปิง
ต่อยกให้แนทเลยครับ ยกช่องให้เลยวันเนี้ย
โอเค วันนี้เป็นช่องของแนทของหนึ่งวัน
โอเค ใช่ อ่า วันนี้ต้องตามใจพี่นะใช่ไหม
อ่า
โอเค งั้นเรา วันนี้เราเรามากินบิงซูใช่ไหม
หืม
เราเข้าไปร้านกันเลยเนาะ
ไปกันเลยค่ะ
อ่า เดี๋ยวให้แนทไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวพี่เข้าห้องน้ำก่อนแป๊บนึง โอเค ไป
ไป
ทุกคนเดี๋ยว เอ่อทุกคนวันนี้คือเรามีแผนแกล้งแนทนะครับผม ก็คือเอ่อ เราจะแกล้งเมินแนทนะครับ แบบว่าแกล้งแกล้งอ่ะอยากเห็นแบบว่าปฏิกิริยาแนทว่าปกติคนจะเห็นแบบว่าผมเปิดคลิปแล้วก็พูดพูดเองตลอดแต่ว่าวันนี้ให้แนทดำเนินรายการแล้วเราจะไปแกล้งแนทกันนะครับว่าแนทอ่ะจะโกรธหรือว่าจะ ตามผมไหมครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับไปดูกันเลย ตอนนี้ก็ให้น้องแนทไปรอในร้านนะครับ แล้วก็จะแกล้ง ทำเป็นเมินเรื่อยๆนะครับทุกคนตามมาดูกันเลยครับ ว่าน้องแนทจะรู้สึกยังไง นั่นไงนั่นไงทุกคนแนทกำลังนั่งอยู่นะครับ ตรงนั้นเลย ตามตามแผนไปนะตามแผนนะ
ตอนนี้เราก็เปลี่ยนโต๊ะแล้วนะคะ เพราะว่าโต๊ะเดิมมันแตกนะคะเราแล้วก็มานั่งรอเดียว อืม เอา อารมณ์สดไหม อารมณ์สดไหม จะเอาอะไร กินอันไหน กินอะไร
กินอะไรก็สั่งมาเลย ไม่เห็น
เอาก็ ยังไม่ได้เลือกไงจะกินอันไหน
กินอะไรก็สั่งมาเลยสิ
บิงซูบิงซูจะเอาอะไร แล้วบิงซูจะเอาอะไร
เออเอาอะไรก็เอามาสักอย่าง
ก็จะกินอะไร
เอามาเลย
ก็จะถามก็นั้นจะถามว่าจะกินอะไรจะเอารสไหน
เอาชาเขียวก็ได้
ไม่เอาอ่ะ เอาไหนแมวชาเขียว แล้วก็แมวโกโก้
อะไร
เสียงไม่ไหม
เอาอะไรก็สั่งมาเลยสักอย่างหนึ่งอ่ะเอาอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
อันไหนอันนี้
เออ
บางปิ้งเนยและน้ำตาลโอริโอวิปครีมนะ เอาไหนอีก
ก็แล้วแต่เลย
ก็ถามทำไมว่าจะเอาอะไร
เอาน้ำเนี่ย เอาปีโป้
ปิโป้ จะเอาอะไรอีกไหม สรุปเอาอะไร ตกลงจะเอาอะไร
ก็บวกไปแล้วไง
โอเคงั้นเอาเบียร์ชาเขียวนะ อันน้ำจะเอาอะไร น้ำจะเอาอะไรบ้างเร็ว
ก็รู้อยู่ไม่ใช่หรอ
ๆโอ้ งั้นปีโป้นะ ปีโป้ปะ โอเคงั้นหมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วใช่ไหม จะเอาอะไรอีกไหม โอเคงั้น ของแนทนะ เอาไปอะไรอีกอะ เอาไปพี่เขาหน่อย ป้างเร็วๆเอาไปพี่เขาหน่อยเลย ถ้าไม่อยากกินทำไมไม่บอกจะได้เปลี่ยนร้านไปบอกพี่เขาไหม เนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้เอาไปให้พี่เขาเดินออกไปเลยไหม เดินออกไปเลยไหม เปลี่ยนร้านไหม อ่ะ
เออ
เปลี่ยนร้านไหมหรือว่าจะกิน
อุ้ยมาแล้วก็ไปกินเลย
ไม่งั้นก็เอาไปให้พี่เขา
ก็ไปให้เองส
ก็ไปให้พี่เขาเดินไปตรงเนี้ย
ิ เอาไปให้เอง
เร็วเร็ว น่าเบื่อ น่าเบื่อมากนะ ป้าง
พี่อะไร
อย่าเพิ่งหลงได้วะ
อุ้ย เบิ้งนี่อยู่ไหม
จะเล่นอะไรนักหนา วางไว้ก่อนได้ไหม
อุ้ย อย่ามายุ่งนะป่ะ
เออบ่อยู่บ่เป็นผู้สาวหรอกเนาะสิละเนาะ
เอ้า
สิละเนาะ
อะไร
ป้าง ป้างเอามาดิ น่าเบื่ออะ ไม่ต้องกินนะ อันนี้อเมริกาโน่นะคะ เอาไว้ก่อน กินก่อน กินก่อนเอาไว้ก่อน
อุ้ย กินก็กินไปสิ
กินก่อนแม่ ฟัง
อุ้ยถ้าอยากกินแล้วจะกินเองเหรอ กินเลย
ผมเห็นนี่ผ่าน
อุ้ย
โอ้ขอโทษ
เฮียไปเนี่ย
อืมอืมขอโทษนะ กินเอง ถ้าไม่กินก็ไม่ต้องกินนะ อร่อยมากเลยนะคะ ถ้าเขาไม่อยากกินก็ไม่ต้องกินนะคะกินเองคนเดียว มีเฟรนช์ฟรายด้วยนะ โอ้ เฟรนช์ฟรายชีส ไม่ต้องกินนะ กินเนาะ กินไหมไม่รู้บอก โอ้ กิน อ่ะ
ก็บอกแล้ว จะกินแล้วกินเองหรอก มาถามอะไรบ่อยๆน่ารำคาญ เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เอาไงอะ
เป็นอะไรขอปะ
รู้สึก รู้สึกว่าเขา
เป็นอะไร
แนทเขาจะ เหมือนเขาแบบจะร้องไห้แล้วนะ
ร้องไห้เหรอ
เออเขาคง
จริงจริงจัง
เริ่มรู้สึกไม่โอเคแล้วอะ
เหรอ
เพราะก็ว่าเราเฉลยดีกว่าไหม ถ้าร้องไห้ออกมาจริงๆเดี๋ยวคนทั้งร้านจะตกใจนะ
มันร้องไห้อยู่เหรอขอปะ
ก็ใช่ไงแต่ว่าเขาฝืนๆนะไม่สังเกตหรอ
เหรอ
ใช่ก็ป้างไม่เห็นไง
เออก็ผมไม่ได้ดูก็ผมแกล้งอยู่ไง
ก็ใช่แต่ว่าก็ดูดูเหมือนกับ เขาพยายามฝืนที่จะถ่ายคลิปมันเสร็จอะแต่รู้สึกว่าข้างในเขารู้สึกแย่อยู่นะ
มัน เออแบบว่า ก็แบบเดินดำเนินเรื่องอยู่คนเดียวเนาะ
ไม่ได้สนใจดู ก็ดูสิ
ไหนไหนไหน
เนี่ยเห็นไหมล่ะเขาดูเศร้า
ไหน
ๆนะ
เอาเออจริงๆอ่ะพอก่อน
ก็
ทำไงดี
เฉลยดีไหม
ปกติเขาจะเป็นคนร่าเริงนะ
ก็ใช่ไง
ปกติปกติก็จะแบบถ่ายคลิปก็จะไม่ได้อะไรมากมายก็จะเป็นคนร่าเริง
เขาจะชอบตีซะมากกว่า
เออจะชอบตีอันนี้ตอนนั้นผมก็ยังโดนตี
โดนตีตลอด
เอาเป็นว่าเราเราไปเฉลยกันเลยไหมเราไปเฉลยกันไปมา เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไร เป็นอะไร ว่าถ่ายคลิป อะไร ไม่ เป็นอะไรเนาะ
ไม่เป็นไร
เอาไหมเนี่ยก็ถ่ายคลิปแกล้งเนี่ย มันคลิปแกล้งไง
อ๋อ
ก็มันคือคลิปแกล้ง แกล้งแกล้งเมินไง เป็นยังไงเป็นยังไงรู้สึกรู้สึกยังไงเอา
ไม่รู้สึกอะไรหรอก
เอาทำไมทำไมหายเร็วจังเลย
อืม
ทำไมหายเร็วจังเลย
เพราะมีของกินมั้ง
หืม
เพราะมีของกิน
ไม่ไม่ปกติปกติก็จะเป็นคนแบบว่า ไม่ไม่หายไม่หายเร็วขนาดเนี้ย
ใช่เหรอ
เออ เสียใจไหม ทำไม
ไม่เสียใจอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ทำไม ทำไมต้องมีเหตุผลด้วยไม่ทำไม ถ้าเสียใจก็คือไม่เสียใจ
เอ้า เออนี่แหละก็คนไม่สำคัญไง
คุณรู้ตัวเหรอ เธอไม่สำคัญ
แสดงว่าเขายังไม่หายโกรธไงเขายังไม่หายโกรธ
ฮะ นี่ไม่ผลนะ
ใช่
ยังไม่หายปวดหรอ
แบบไหนบ้าง
อะไรนะ
ป้อนเอาคืนดิ เนี่ยชาเขียวเนี่ย
โอ้ ไม่ไม่ ก็แบบ
ไม่ไม่จะเก็บไว้กินเองเหรอ
ใช่ อ่าอ่าอ่า
ไม่เอาของฉันเดี๋ยว
อ่า อ่า ก็แสดงว่าหายงอนแล้วสิพูดแล้วพูดแล้วด้วยก็แสดงว่าหายงอนแล้วสิ
ไม่เอานี่ฉัน ไม่เอา อันนี้ฉันฉัน
เอาป้อนป้อนหน่อยป้อนหน่อย
ไม่เอา
เอาป้อนเหมือนแต่ก่อนอ่ะป้อนเหมือนตอนที่ตอนที่นั่น
ไม่เอา มีมือกินเอง
เอา
เธอบอกว่าเธอจะกินเอง
เอามาหากันยังว่าจะป้อน
ไม่เธอบอกว่าเธอจะกินเองแล้วไง
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้แกล้งเฉย
ไม่เธอบอกว่าเธอจะกินเองแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้ไม่แกล้งแล้ว
ไม่เธอบอกว่าเธอจะกินเองแล้วเธอกินเอง
ก็ป้อนสิ
ก็เธอบอกว่าเธอจะกินเอง
ไม่ป้อนหน่อย ก็อยากให้ป้อนอ่ะ
ก็เธอบอกว่าเธอจะกินเอง
ไม่อยากป้อนอ่ะ
ใช่ปะ
มันเลอะอะเลอะไหมเลอะไหม
เช็ดเอง
เลอะไหม
เช็ดเอง เช็ดเอง
อุ้ยเนี้ยมันเลอะอ่ะเนี้ย เนี้ยมันเลอะ เนี้ยมันเลอะปลา ชิ้นให้หน่อยเนี้ย เนี้ยมันเลอะปากชิ้นให้หน่อย
เอาพี่จะทำไม
อุ้ยชิ้นให้หน่อยสิเนี่ย
ไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่ชี้
เอาเอาชิ้นให้หน่อยชิ้นให้หน่อย
ไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้
ชิ้นให้หน่อยมันจะเลอะมันเลอะลงมาแล้ว
อย่าทุเรศอ่ะ
เลอะแล้วเอามันเลอะไง
อี
เอาชิ้นดี
ทุเรศอ่ะป้าง ทุเรศอ่ะ
เอาเช็ดคืนให้เขาด้วยสิ
ๆเอ้ยมาหาจะซื้อคือไหม
ไม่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  no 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 no
หายงอนกันนะ
งอนแล้วค่ะ
หายงอนแล้วใช่ไหม
หายงอนแล้วค่ะ
จะจะจะอุ้ย
สาระ
จบคลิปสิ
พูดกับคนอย่างเธอไร้สาระอ่ะ อู้
จบคลิปสิจบคลิป
ค่ะวันนี้ก็ ขอจบคลิปยังฮะ ฉันต้องเป็นคนจบเหรอ
เอาก็ต้องจบสิตัวเองเป็นคนดำเนินเรื่องไม่ใช่เหรอ
โอ้ โอ้สรุปคลิปนี้ก็คือคลิปแกล้ง
ใช่ ก็แกล้งไงงงอะไร
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน ยังไงก็ฝากติดตามป้างแนทแบรนด์นี้เรื่อยๆด้วยนะคะ
นี่
แบรนด์นี้เรื่อยๆด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันอีก ตอนเย็นที่
คลิปต่อไป ว่าจะ
ไปในที่เรื่อยๆต่อไป
ว่าจะแกล้งจะโดนแกล้งไหม
ไม่แกล้งหรอก
ทำไม
ไร้สาระป้าง
เออ อย่างนั้นอย่างนั้นก็เป็นคลิปหวานแล้วกัน
ไม่เอาอะไร้สาระป้าง
เอาจะกินคลิปอะไรอ่ะ
ไม่เอาอะไร้สาระป้าง ฉันจะถ่ายคลิปอะไรก็ได้ที่ไม่มีเธออะ
ทำไม
ไร้สาระอะป้าง
ทำไม
ฉันไม่อยากคุยกับคนไม่มีสาระ
ทำไม
ทุเรศแต่ว่า
ทำไม
ค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ไม่ไม่บอกก่อนคลิปต่อไปจะทำคลิปหวาน
ไม่เอา
บอกเข้าไปสิ
ฉันไม่ใช่คนหวานไง
ไม่หวานได้ไงตัว
อเมริกาโน่เอาโคตรอร่อยเลย
ผมไหม อืม โคตรขม อันเนี้ยอเมริกาโน่อะมันขม
อืม
แต่เธอหวาน
เคยซิม
โอเคโอเคครับปิดคลิปแล้ว
ชินจ้า
โอเคปิดคลิปแล้วบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบาย
ชินจ้า ชินจ้า
ไม่รู้เรื่อง
ชินจ้า
บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ
ฝากใจเลยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ก็ต้องลองชิมนะถ้ามันหวานนะ
อืมจะจะชิมอยู่สักวัน
เดี๋ยวทุเรียนเหรอป้าเนี่ยโม ทุเรียนมีกิน ทุเรียน
เออครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย